ตรงด้านนี้จะเป็นหินตาหินยายนะครับ เราก็จะมองเห็นโซนหินตาหินยายอยู่ตรงมุมนี้แหละอ่าตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซน เกาะแก่งหินตาหินยายนะครับผมจะ บินต่ำหน่อยแต่ว่ามันอยู่สูงครับเรามองไม่เห็น โซนนี้แหละจะเป็นโซนหินตาหินยายนะครับ ก็จะมีเกาะแก่งเล็กๆอยู่ตรงนี้แหละ โซนโซนหินตาหินยายแล้วก็จะเป็นโซนชายหาด โซนด้านนี้แหละครับ ตลอดแนว เพราะว่าไม่น่าจะมาสร้างตึกบังตรงบริเวณนี้นะครับอันตราย Flap down ครับ โอ้โห อ๋อมันก็พอได้อยู่นะ นี่มันท้าทายเรามากเลยตึก ตึกนี่มันท้าทายเรา ต้องเฉียดมันไป โอ้มันเฉียดตึกเลยนะครับ landing ฝ่าตึกลงไปเลย เออ แฟบสาม อ่ารันเวย์สามห้าของเกาะสมุยนะครับ อ่า หนีหน่อย โอ้ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป วันนี้ผมก็อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ จังหวัดทางภาคใต้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะบินเดินทางไปที่เกาะสมุยนะครับ วันนี้ก็ไปเกาะสมุยเพื่อไปทำภารกิจนะครับ บินสำรวจชายฝั่งทะเลทางด้าน ฝั่งเกาะสมุยไปหาสุราษฎร์ธานีไปหาเกาะสมุยซึ่งมีพื้นที่ในการ ทำนาเกลือนะครับภารกิจของเราก็จะบินสำรวจพื้นที่ ในในภารกิจของ ริมทะเลริมชายหาดว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหน เอ ที ซี ก่อนสุราษฎร์ธานี Ground ครับ Tango November Alpha Request Taxi for Departure ครับ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha taxi to and hold short of runway two two via taxiway Alpha. Contact tower on one two two decimal seven when ready.
Roger ครับ Taxi to short runway two two via Alpha Taxiway ครับ Contact one two two decimal seven when ready ครับผม Thank you very much ครับ C ก็สั่งให้เราแท็กซี่ไปที่ Hold short runway ยี่สิบสอง นะครับ Departure runway ยี่สิบสอง แล้วก็ Contact Tower นะครับ แล้วก็เมื่อเราพร้อมที่จะทำการ take off นะครับ โอเคการแท็กซี่ไปที่ Hold short runway ยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ สุราษฎร์ธานี Tower Tango November Alpha Hold short runway ครับอ่า ready for departure ครับ
Cessna Hotel Sierra, Tango November Alpha cleared for takeoff runway two two north departure approved.
Roger ครับ clear for take off runway ครับผม Thank you very much. นี่ก็ออกมาจากสนามบินสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับผม ด้านขวามือก็จะเป็นเมือง ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ถนนใหญ่ ด้านฝั่งขวามือของเรา ซ้ายมือก็เป็นเมืองนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเมือง เส้นนี้น่าจะไปกระบี่นะครับ เส้นขวามือน่าจะไปกระบี่ เราจะเดินทางไปที่เกาะสมุยนะครับ ป่ายางเยอะ ขึ้นมาปั๊บเจอแต่ป่ายางผ่านแม่น้ำตาปีเข้ามาก็จะเป็นเมืองอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ก็เป็นแม่น้ำตาปีของสุราษฎร์ธานีนั่นเอง ตรงด้านหน้าเราจะมองเห็นแม่น้ำอยู่นะครับ ก็จะเป็นด้านซ้ายมือน่าจะเป็นพุนพินนะครับ อ่าอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ตรงน่าจะเป็นด้านซ้ายมือของเรา ก็เป็นพุนพินนะครับ ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นแม่น้ำตาปีที่เรามองเห็นอยู่นะครับ สวนยางเพียบ โซนด้านนี้ก็จะเป็นสวนยาง ก็น่าจะเป็นเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นเทศบาลนครเมืองสุราษฎร์ธานี ตรงด้านหน้านะครับผม เราก็จะมองเห็นเทศบาลอยู่ด้านหน้าอยู่ลิบๆครับ เราก็จะมองเห็นเทศบาลอยู่นะครับ ก็ริมแม่น้ำก็จะเป็นศาลหลักเมืองแล้วก็จะมองเห็นอยู่ครับศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทศบาลเมืองนะครับ ที่อยู่ริมแม่น้ำตาปีนะครับ ริมแม่น้ำตาปี เราก็จะมองเห็นสะพานอยู่ สะพานนี้นะครับเราก็จะมองเห็นสะพานอยู่นะครับ สะพานข้ามแม่น้ำตาปีก็จะมองเห็นสะพานอยู่เล็กๆอยู่ด้านนี้ ก็จะมีสะพานอยู่ สะพานข้ามแม่น้ำตาปีอยู่นะครับซ้ายฝั่งไปนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ฟีตนะครับ จะบินไม่สูงเท่าไหร่นะครับ นครสุราษฎร์ธานี ฝั่งด้านซ้ายมือขวามือเป็นสำนักงานบริหารทรัพยากรธรณีนะครับ เป็นสำนักงานบริหารทรัพยากรอยู่ด้านขวามือ ผมจะตรงไปเลยนะครับตรงไปข้ามทะเลไปนะครับ จะได้เร็วขึ้น ก็จะเป็น วัดเขาสุวรรณประดิษฐ์นะครับตรงด้านหน้าของเรา ในเขตโซนที่เป็นเกาะแหลมๆยื่นออกมานะครับ ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ปลาหินก็จะมีอยู่โซนนี้นะครับพิพิธภัณฑ์ปลาหินวัด สุวรรณประดิษฐ์นะครับอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็น ดอนสักนะครับเขตดอนสักนะครับโซนนี้ ก็จะเป็นเขตดอนสักนั่นเอง เกาะกลางเล็กๆตรงนี้เล็กๆด้านเกาะ ศาลเจ้าไหหลำนะครับตรงนี้นะ สำหรับคนจีนที่อพยพมาอยู่ก็จะตั้งศาลเจ้าอยู่ตรงนี้เลยครับ อ่าตรงด้านนี้เลยเป็นศาลเจ้าอยู่ตรงเล็กๆเกาะเล็กๆจะมีศาลเจ้าอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีสะพานข้ามไปนะครับ มีสะพานข้ามไปก็คือ ศาลเจ้าไว้ไว้ตรงเกาะนะครับ ก็จะเป็นศาลเจ้าไหหลำประมาณนี้นะครับ เออเห็นอยู่นะก็พอเห็นอยู่นิดนึง แต่มันไกลนะครับสูง มองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับศาลเจ้าไหหลำมีต้นไม้อยู่สองสามต้นแล้วก็มีศาลเจ้าอยู่ตรงนั้นแหละครับ อ่าอาจจะเป็นต้นโพต้นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ครับ ก็มีสะพานข้ามไปนะครับ ศาลเจ้าไหหลำอ่ามองเห็นเกาะด้านนั้นแล้วก็ เกาะของศาลเจ้า น้ำน้ำท่วมบางส่วนแล้วนะครับ อ่าเป็นศาลเจ้าอยู่นะครับตรงด้านนี้หน้าไปที่เกาะสมุยแล้วนะครับ เราก็จะมองเห็นด้านหน้าเป็นเกาะสมุยอยู่ตอนนี้น่าจะออกมาประมาณสักยี่สิบ nautical mile แล้ว เหลืออยู่ประมาณสักสามสิบห้า สี่สิบ nautical mile นะครับ ก็จะถึงแล้วครับ ก็เป็นฝั่งทะเลนะครับด้านซ้ายมือเรา ทางออกสู่ทะเลเกาะสมุยนะครับที่เราเห็นอยู่ที่เราเห็นโซนข้างหน้าแรกสุดเลยก็จะเป็น โซนตำบลตลิ่งงามนะครับโซนนี้นะครับ เป็นแถบโซนตำบลตลิ่งงามถ้าถัดไปก็จะเป็นวัด พระเจดีย์แหลมสอนะครับถัดไปเราก็จะบินเลียบชายฝั่งเข้าไปนะครับ บินเลียบชายฝั่งไปเรื่อยนะครับผมไปดู หินตาหินยายด้วยนะครับแถวโซนนั่นแหละ โซนหินตาหินยายโซน แถวมะเล็ดแถวนั้นแหละครับ เป็น สามเหลี่ยมตรงกลางแม่น้ำนะครับตรงนั้นนี้จะเป็นหินตาหินยายนะครับ เราก็จะมองเห็นโซนหินตาหินยายอยู่ตรงมุมนี้แหละอ่าตรงโซนนี้ก็จะเป็นโซน เกาะแก่งหินตาหินยายนะครับผมจะ บินต่ำหน่อยแต่ว่ามันอยู่สูงครับเรามองไม่เห็น โซนนี้แหละจะเป็นโซนหินตาหินยายนะครับ ก็จะมีเกาะแก่งเล็กๆอยู่ตรงนี้แหละ โซนหินตาหินยายนะครับก็จะเป็นชายหาด เป็นชายหาดนะครับด้านนี้ เป็นชายหาดมานะครับ โซนหินตาหินยายแล้วก็จะเป็นโซนชายหาด โซนด้านนี้แหละครับ ตลอดแนวเมล็ดนะครับโซนด้านนี้ก็เป็นแถวตำบลเมล็ดนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอะไรไป เป็นรีสอร์ทเป็นอะไรไปนะครับ โซนด้านนี้ ก็แถวเมล็ดก็สวยงามอยู่นะครับเมล็ดไม่ใช่เมล็ดนะครับเมล็ด ก็โซนนี้ก็แถวโซนหินตาหินยายมานี่แหละครับ มีภูเขามีเกาะแก่งอยู่นะครับโซนด้านนี้ มีรีสอร์ทด้วยนะครับรีสอร์ทมีภูด้านภูเขาด้านบนนะครับ มีภูเขามีรีสอร์ทมีแบบ แม่น้ำอะไรเพียบเลย แถวเกาะสมุยนะครับการ landing แล้วนะครับผม เราเข้ามาสู่สนามบินแล้วครับ สนามบินเกาะสมุยแล้วตอนนี้ จะทำการ landing นะครับ สนามบินเกาะ Flap down landing แล้วหรือเปล่าครับเพราะว่ามัน ตึกบังครับตึกบัง เดี๋ยว low pass ไปก่อน ถ้าโซนด้านนี้ landing ไม่ได้ก็จะไปอีกด้านหนึ่ง ทำไมเขาสร้างตึกบังเราไว้เนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะ landing เฉียดตึกไปเลย เพราะว่าไม่น่าจะมาสร้างตึกบังตรงบริเวณนี้นะครับอันตราย Flap down ครับ โอ้โห อ๋อมันก็พอได้อยู่นะ นี่มันท้าทายเรามากเลยตึก ตึกนี่มันท้าทายเรา เราต้องเฉียดมันไป โอ้มันเฉียดตึกเลยนะครับ landing ฝ่าตึกลงไปเลย อ้าว flap สาม อ่ารันเวย์สามห้าของเกาะสมุยนะครับ อ่า เป๋หน่อย โอ้ เพราะว่าไม่มีตัว rudder เหยียบนะครับผม rudder ไม่มีก็เวลาลงก็จะเป๋หน่อยนะครับ ก็เห็นหาดลำเออหาดนะครับ เห็นเกาะตาเกาะยายแล้วล่ะหินตาหินยายแล้วล่ะครับ โอเคว่าโอเคครับสำหรับงานนี้ก็เรียกว่าผ่านนะครับ สนามบินเกาะสมุย เจอกลุ่มนี้อีกแล้วอ้าวเรียกเราเลย Ground Service อีกแล้วบอกเรียกเรามาทางนี้นะอ่าโอเคครับครับไปไป ตามนั้นเลย บอกมาอีกมาอีกโอเคระวังหลบหน่อยนะครับ เอาเบาเบา หน่อย โอเคเบา จอดโอเคครับโอ้จ้างแต่ฝรั่งมาทำงานเนี่ย คนไหนก็ผิวดำผิวดำ โอเค Shutdown โอเค shutdown shutdown ถึงแล้วครับเกาะสมุยโอ้กว่าจะมาได้ อ่าโอเคขอบคุณมาก thank you very much มีเจอแต่ฝรั่ง